สวัสดีค่ะแข็งแรงจากภายในสดใสสูงภาย izable, นอกด้วยสมการีตังคุยจักวันนี้นะคะเราจะมาทําความรู้จักกับสมุนไพรกันนะคะสมุนไพรนอกจากสมปารีตังคุจักตราแบงสีฟ้าคู่แล้วนะคะก็ยังมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งรายการนะคะที่นะคะอยากให้หลายๆท่านทาความรู้จักก็คผลิตภัณฑ์เคีดีนะคะว่าคอเลนาคคอเลนาคีดีทานแล้วดียังไงนะคะมาทําความรู้จักกับ ท่านที่จะให้ข้อมูลนะคะท่านได้ลองทานะสมการกินมาแล้วแล้วก็ท่านก็นะคะก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คอริน่าเคดีได้นะคะสวัสดีค่ะอาารยณคีการบริารธนาคาะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะท่านจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คอรนาเคมีของโบ้งนะคะได้ค่ะนะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการเอเคค่ะก่อนหน้านี้ที่จะก่อนหน้าที่จะได้ทานสมุนไพรของ เบิร์กนะคะก็เคยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมาก่อนเ,ออเป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเป็นโรคกระเพาะอหารด้วยนะคะเมื่อได้มารับประทานผลิตภัณฑ์คอริน่าเคดีนะคะปัญหาก็หมดลงนะคะอาการภูมิแพ้ที่ เวลาอากาศเย็นเวลาอยู่ในห้องแอร์เนี่ยก็จะหายใจไม่สะดวกหายใจตุดข,ขัดเนี่ยนะคะแล้วก็จะอาบ่อยๆนะคะแน่นจมูกเนี่ยก็ค่อยๆหมดไปนะคะอาการเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารก็หมดไปโดยไม่รู้ตัวไปตาบวัตอนไหนนะคะดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อได้มาศึกษานะคะในเรื่องออตัวสมุนไพรนะคะก็ได้พบว่าสมุนไพรของ คอรินาเคดีนะคะมีส่วนผสมของสมุนไพรทั้งหมด15ชนิดโดยที่สมุนไพรตัวหลักเลยก็คือเจียวผู้หลานหรือปันจักขันนะคะซึ่งช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกายในเรื่องของการควบคุมระดับความดันโลหิตได้ดีมากนะคะแล้วก็ยังมีสมุนไพรอื่นๆนะคะ ของสมค่ะซึ่งเราถือว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรนะคะช่วยสร้างภูมิต้านทานขึ้นกับสารพิษได้ดีมากแล้วก็ยังมีเห็ดหิจือที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งสมุนไพรนะคะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยในเรื่องของการต่อต้านเ,เซลล์เนื้องอกแล้วก็เซล มะเร็งนะคะช่วยยับย่างด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีทั้งเสกตีที่ช่วยบำรุงไตมีมะเร็งลูกซารที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและสมุนไพรอื่นๆ่นอีกรวมแล้วถึง15ชนิดซึ่งสามารถดูแลร่างกายเราได้โดยรวมเลยนะคะแล้วก็หลายหลายท่านนะคะได้พบว่ามีหลายๆท่านที่มีประสบการณ์ในเรื่องของ ปัญหาสุขภาพหลายๆอย่างแล้วก็ดีขึ้นได้ด้วยคอเลนเคดีเพราะว่าตรงคอเลนเตอรน,นี้นะคะนอกจากที่จะช่วยดูแลร่างกายโดยรวมแล้วนะคะเขายังไปช่วยฟื้นฟูและบำัดระบบต่างๆของร่างกายที่มีปัญหานะคะให้ดีขึ้นแล้วก็ทำงานได้เป็นปกตินะคะตรงนี้ ดีมากๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้ด้วยนะคะถ้าใครที่มีปัญหามีโรคประจำตัวก็ทานยาแผนปัจจุบันทานยาโรงพยาบาลอยู่นะคะสามารถทานคู่กันได้เลยะคะ่ะเพียงแต่ให้ห่างกันสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะก็วิธีรับประทานนะคะก็ให้เริ่มจากน้อยก่อน เพิ่มเป็นหนึ่งฝาก่อนนอนครั้งเดียวนะคะสามวันแรกทานหนฝาก่อนนอนวันที่สี่หรือวันที่เจ็ดทานหนึ่งฝาก่อนนอนแล้วตั้งแต่วันที่แปดขึ้นไปนะคะก็เพิ่มเป็นหนึ่งฝา1หนึ่งถึงสองฝาสองเวลาเชา้าถึงนอนแล้วก็เอ่อก่อนนอนนะคะอ,อ่วิธีรับประทานนะคะเราสามารถที่จะทานแบบนี้นะคะดื่มได้เลยแล้วตามด้วยน้ำอุ่น ก็ได้นะคะหรือจากเทผสมในน้ำอุ่นแนะนำให้เป็นน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดานะคะไม่แนะนำให้ทานร่วมกับน้ำเย็นนะคะสูตรไฟทุกชนิดนะคะเอ่อไม่ไม่เหมาะกับการทานด้วยน้ำเย็นนะคะเนี่ยค่ะเทผสมแบบนี้แล้วถือเป็นชาก็ได้นะคะทานได้เลยสำหรับที่บ้าน ือท่านที่ประทับใจในสินค้านะคะ,ะเกี่ยวกับคอรินาเคดีทานแล้วสุขภาพของท่านดีขึ้นนะคะแล้วก็แข็งแรงจากภายในสดใสสูส่ภายนอกด้วยต้นตำรับการชันแข็งสมภารสมเกาหลี